สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์ม Storieswithivy ค่ะ ที่ฟาร์มก็จะเพาะพันธุ์สุนัขสายพันธุ์ Cavalier King Charles Spaniel นะคะ Cavalier จะเป็นหมาที่ค่อนข้างขี้อ้อนค่ะ จะเป็นหมาที่ฉลาดติดเจ้าของค่ะ Cavalier ก็จะถือว่าเป็น lap dog นะคะ ก็คือจะเป็นหมาที่สามารถอยู่กับเด็กได้ แล้วก็อยู่กับผู้ใหญ่ได้ค่ะ อย่างสมมติว่า คนที่ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรก็คือสามารถเลี้ยง Cavalier ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นน้องหมาที่ค่อนข้างใจดี คือจะเป็นหมาที่อารมณ์ดีตลอดเวลาเลยค่ะ Cavalier ก็จะมีสีเนี่ยค่ะเป็นสี Blenheim ก็คือจะเป็นสีขาวน้ำตาล แล้วก็จะมีสี tricolor ก็คือจะเป็นสีออกขาวดำน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีสี ruby ค่ะ ruby ก็จะเป็นสีน้ำตาลทั้งตัวค่ะ Cavalier ลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาจะเป็นหมาที่หูยาวนะคะแล้วหน้าเขาก็ค่อนข้างที่จะย่น เขาจะจัดอยู่ในหมวดหมู่สแปเนียลค่ะ แต่ว่าสแปเนียลตัวอื่นเนี่ยก็คือจะค่อนข้างแบบตัวใหญ่นิดนึง แล้วก็อาจจะขนไม่ยาวเท่าพันธุ์ Cavalier ค่ะ อย่าง Cavalier ค่ะ เนื่องจากเขาเป็นหมาที่หูปิดอะค่ะ เราก็จะต้องเน้นดูเรื่องหูเป็นพิเศษ อาจจะต้องทำความสะอาดหูทุกอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะต้องคอยหวีขนหูเขาเรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะเป็นพวกเหมือนแบบเป็นหนองเป็นอะไรในหูได้ค่ะ Cavalier จะเป็นหมาที่ค่อนข้างขี้เซานิดนึง แต่ว่าเราก็ยังควรจะต้องพาเขาไปเดินเล่นทุกๆวันนะคะ ค่ะจริงๆ Cavalier นะคะสามารถอยู่ได้กับทุกสายพันธุ์เลย เพราะว่าเป็นหมาที่ค่อนข้างแบบว่านิ่งแล้วก็ใจดีมากๆค่ะ Cavalier ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะขายได้ก็คือตอนวัคซีนครบเรียบร้อยแล้ว ก็คือช่วงประมาณ 4 เดือนขึ้นไปค่ะที่ฟาร์มปัจจุบันนะคะจะมีแต่สี Blenheim อย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือจะเป็นสีขาวส้มเนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิต สีนี้กันอยู่เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสุนัขพันธุ์ Cavalier นะคะ ก็คือสามารถDM มา direct message มาในเพจ Storieswithivy ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ